สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกล้วยจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีกันค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเดินทางนะคะ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างทางกล้วยขอพาทุกคนแวะที่คาเฟ่มันเบอรี่เมลโล่นะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์เป็นสวนนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะทุกคนอากาศดีมากนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ราคาเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่นี่ก็ไม่แรงนะคะ ราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ แวะคาเฟ่เสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้าต่อที่อำเภอสังขละบุรีกันค่ะ การเดินทางไปอำเภอสังขละบุรี ทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็ทางค่อนข้างชันค่ะ ใครที่จะมาเที่ยวแนะนำให้ตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าโค้งเยอะมาก
สมมติว่าหนูปักไปแล้วแล้วมันไม่หยุดอ่ะ
ก็พี่ก็ต้องคิดว่าหนูไม่บริสุทธิ์
เออ
แต่
หนูไม่ปักดีกว่า
เขาเรียกว่าเป็นการ save ตัวเองแบบโดยละม่อมเบาๆ คิดเอาเอง
ผ่านโค้งมาประมาณ 20 กว่าโค้ง และแล้วเราก็ถึงอำเภอสังขละบุรีกันแล้วจ้า กล้วยแวะที่พักเพื่อเก็บสัมภาระแล้วก็มุ่งหน้ามาตรงที่ท่าเรือเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือชมวัดกันค่ะ ค่าเรือชมวัด 3 วัดนะคะ 500 บาทค่ะ กล้วยมากัน 5 คนก็ตกคนละ100ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ระหว่างที่เรานั่งเรือล่องในแม่น้ำซองกาเรียนะคะ เราจะได้เห็นวิถีชาวบ้านของคนไทยและคนมอญที่นี่กันค่ะ ซึ่งดูเรียบง่ายและน่าอยู่มากเลยค่ะ เรือที่เรานั่งจะเป็นเรือหางยาวนะคะ ซึ่งก็แอบเสียวอยู่เล็กน้อยค่ะ วัดแรกที่เราจะพามาแวะกันนั่นก็คือวัดศรีสุวรรณเก่าค่ะ ปกติน้ำจะท่วมวัดนี้นะคะ จะเห็นแค่บริเวณขอบโบสถ์เท่านั้นค่ะ แต่ตอนที่กล้วยไปนะคะ เป็นช่วงน้ำลดพอดี เราจึงสามารถที่จะลงเดินไปเยี่ยมชมโบสถ์ด้านในได้เลยค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆ วัดต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปกันก็คือเป็นวัดใต้น้ำหรือวัดจมน้ำ คือวัดวังวิเวกการามเดิมค่ะ คนที่มาเที่ยวช่วงปลายฝนจนถึงฤดูหนาวนะคะ อาจจะได้เห็นแค่บางส่วนของตัวโบสถ์ที่โผล่พ้นน้ำเท่านั้นค่ะ ส่วนทางเราโชคดีมากนะคะ ที่มาช่วงน้ำลดก็จะสามารถเดินขึ้นมาชมโบสถ์ไหว้พระทำบุญกันได้เลยค่ะ
มันต้องมีอีกอันหนึ่งป่ะ เราต้องไปอีกอันหนึ่งป่ะ
ใช่ค่ะ อีกวัด ความตื่นเต้นของการนั่งเรือนะคะ ก็คือเวลาที่มีเรืออีกลำหนึ่งสวนกับเรานะคะ หัวเรือข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเผยอขึ้นบอกเลยว่าตื่นเต้น <laughs>
ตอนนี้นะคะก็มาถึงวัดที่3นะคะ เป็นวัดสมเด็จนะคะ ซึ่งโบสถ์เนี่ยจะอยู่บนฝั่งเราจะต้องเดินบันไดขึ้นไปนะคะ ทั้งหมด 64 ขั้นนะคะ
นี่คือเขตวัดโบสถ์สร้าง
ไม่รู้เหมือนกัน น้ำจะจมถึงสายตาเขาบอกสายตาอ๋อสายตาเราตรงนี้หรือเปล่า
ได้อยู่ลอง
เฮ้ยเธอมีวัว ตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดที่3นะคะ เป็นอะไรนะโบสถ์วัดสมเด็จนะคะเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยน้ำจะขึ้นถึงอะไรคะ
ไม่ใช่
คือปกติน้ำจะท่วมถึงชายตา แต่อันเนี้ยน้ำมันลด
อ๋อ
กลางคืนไม่ได้ขึ้น
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่
จะขึ้นเมื่อไหร่ถ้าฝนตก
คือพูดง่ายๆ limit น้ำขึ้นสูงสุดก็คือระดับชาย
ชายตา
ชายตาค่ะ
แล้วชายตาคืออะไรคะ
ชายตาคืออะไรคะ
มองผู้ชาย
ชายต้นไม้
ชายตาก็เหมือนเราชายตามองผู้ชายเลยแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ มีสาระมาก
ถ้าเชื่อแบบนี้กดหนึ่งค่ะ กดหนึ่งนะคะ กดหนึ่ง
ระยะทางจากที่เราลงเรือนะคะ เดินไปจนถึงโบสถ์วัดสมเด็จนะคะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 800 เมตรค่ะ และแล้วเราก็เดินขึ้นบันไดมาจนถึงโบสถ์วัดสมเด็จกันแล้วค่ะ บอกเลยว่าเล่นเอาหอบนะคะ วัดสมเด็จเก่าตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆค่ะ เป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำนะคะ แต่ถูกทิ้งร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรี ตอนสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ อุโบสถของวัดสมเด็จมีพระประธานสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ รอบตัวโบสถ์จะมีต้นไทรใหญ่ปกคลุม ดูมีมนต์ขลังมากเลยค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จก็ลงมาถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกดินสวยๆกันค่ะ หลังจากนั่งเรือเที่ยวชมวัดทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินถนนคนเดินกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารพื้นบ้านนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายโทรศัพท์กล้วยแบตหมดนะคะ เลยไม่ได้เก็บรูปบรรยากาศถนนคนเดินมาได้ให้ชมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสะพานมอญในช่วงยามเย็นนะคะ ก็จะมีคนมาเดินเล่นปะปายค่ะ กล้วยพักที่สำราญรีสอร์ทค่ะ อยู่ไม่ไกลห่างจากสะพานมอญมากเท่าไหร่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวกันเป็นชาวมอญนะคะ เพื่อไปเตรียมตัวตักบาตรตอนเช้านะคะ นี่สมาชิกค่ะมอญ1มอญ2นะคะมอญ3ค่ะ แต่ละคนบอกเลยว่าสาวมอญที่นี่ต้องชิดซ้ายค่ะ เพราะว่า <laughs> แล้วก็ห้องพักที่เรามาพักนะคะ เป็นที่ห้องพักสำหรับ 5 ท่านนะคะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่2เตียง แล้วก็เตียงเล็ก1เตียง แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้บินเข้ามา <laughs> นี่ทุกคน ห้องก็กว้างโอเคนะคะ ราคาห้อง 1,800 กว่าบาทนะคะ รวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ พร้อมอาหารเช้า ก็ใครมาสังขบุรีก็ลองมาดูรีสอร์ทที่สำราญรีสอร์ทได้นะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักนะคะ ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้านะคะ ทุกคนหมอกเต็มเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้แม่เจ้า
สวยงามค่ะ อาเจอ
ได้เวลาเดินทางต่อเพื่อไปสะพานมอญตักบาตรตอนเช้ากันค่ะ อากาศตอนเช้าที่นี่เย็นสบายค่ะ มีหมอกปกคลุมเล็กน้อยค่ะ ที่นี่เขาจะเริ่มตักบาตรกันประมาณ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ระหว่างที่เรารอพระเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นตรงสะพานมอญกันก่อนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินมาตักบาตรนะคะ ที่ตรงสะพานมอญนะคะ แต่ว่าการตักบาตรเนี่ยจริงๆเขาก็จะตักบาตรตรงบริเวณถนนนะคะ ก็จะมีประมาณ 2-3 ซอยนะคะ สมาชิกหัวฟูมากเลยอะ
ที่นี่เขาจะมีบริการเช่าชุดพร้อมของตักบาตรตอนเช้านะคะ ซึ่งของกล้วยเช่ามาในราคาชุดละ 99 บาทค่ะ ได้ทั้งชุดแล้วก็ได้ทั้งของตักบาตรตอนเช้าค่ะ สะพานมอญหรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าสะพานอุตมานุสรณ์ค่ะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง 850 เมตรนะคะ สร้างเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำซองกะเลีย เพื่อเชื่อมการสัญจรมอญสังขละให้ถึงกันค่ะ เราจะเห็นวิถีชาวมอญและชาวไทยนะคะ แล้วก็มีเด็กๆน่ารักนะคะ เด็กปะแป้ง เด็กขายดอกไม้บนสะพานมอญค่ะ ค่าปะแป้งน้องๆบอกแล้วแต่เราจะให้นะคะ
บรรยากาศตอนเช้าที่สะพานมอญบอกเลยว่าคนมาเที่ยวกันเยอะมากค่ะ ระหว่างที่รอพระมาบิณฑบาตนะคะ เราก็ถ่ายรูปกันวนไปค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้เมมเต็ม
เด็กๆที่นี่น่ารักมากค่ะ ถือเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของสังขละบุรีค่ะ เด็กๆที่นี่บอกเลยว่าแค่เห็นกล้องก็ยิ้มสู้กล้องพร้อมแอคท่าเลยค่ะ อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราก็แอคท่าสู้ตายกันเลยค่ะ เดินเล่นถ่ายรูปบนสะพานมอญไปสักพัก ก็ได้เวลาเตรียมตัวตักบาตรกันแล้วค่ะ
พระจะเริ่มเดินบิณฑบาตจากต้นสะพานมอญนะคะ และเดินตามซอยต่างๆ จะเริ่มตั้งแต่ตอน 7:30 ค่ะ
หลังจากตักบาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็ถอดชุดคืนร้านนะคะ สถานที่ต่อไปที่กล้วยพาทุกคนมาก็คือพระเจดีย์พุทธคายาค่ะ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่กับวัดวังวิเวกการามค่ะ เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาใกล้ริมฝั่งแม่น้ำค่ะ มีสีเหลืองทองสามารถมองเห็นได้จากแม่น้ำซองกาเรียนะคะ ภายในองค์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นเจดีย์ที่มีผู้คนมาสักการะบูชาองค์เจดีย์ค่ะ และแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับแล้วค่ะ ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวสังขละบุรีนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยว 2 วัน 1 คืนแบบใกล้กรุงเทพ ก็ลองมาเที่ยวสังขละบุรีกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
ไปให้อาหารปลาครับ
ไปให้อาหารปลาครับ
ปลาคาร์ฟเหรอลูกไม่ใช่ปลาไอ้นี่เหรอไม่ใช่ปลาสวายเหรอ
บอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปแห่งการเดินสายทำบุญจริงๆค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กล้วยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กล้วยกันด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ามาดูกันค่ะว่ากล้วยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ